ล้นเกล้าเผ่าไทย ไอตองมั่ว ตองไม่ดูสคริปต์อ่ะ ค่าตัวครับค่าตัวครับ นี่แหละประมาทไม่เตรียมพร้อมเลยหาโน้ตไม่เจอเลย เครื่องบาสเต็มมากครับงานนี้ ยิ้มหน่อยเสริมยิ้มหน่อย เสริมยิ้มหน่อยเสริม ผมได้กินปลาร้าครับทุกคน ผมได้กินปลาร้าครับทุกคน อ๋อนี่ไงปลาร้า ก็เลยปลา นี่ไงปลา แม่นี่ปลาอะไรครับ อันนี้ปลาอะไรครับ <laughs> ปลาร้าที่กำลังจะสับ ต่อ สาลิกา สาลิกา สาลิกานะครับอย่าเปิดมั่วนะครับอย่าเปิดมั่วนะครับสาลิกาไร้ลังนะครับ เพลงช้าๆพวกนี้เราลงใน YouTube ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์หมด ติดลิขสิทธิ์ทุกเพลงนะครับ เพราะว่ามันมีลูกโซโล่อะไรที่มันเหมือนเทป เหมือนกับค่า AI ที่เขาตั้งไว้อะ มันตรวจจับเจอง่ายเลยครับ ไม่เหมือนกับเพลงเร็วที่เราเอามาแปลงนะครับมันตรวจจับยาก โอ้โคตรสุดครับ sound ดีมากๆ อยู่ในร่มด้วยนะ